โอ้เสร็จแล้วครับ เจ้าหัวดำสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ โอ้เสร็จยังช่าง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ดินแดงไหมพี่
เออเอาเลยครับ
คันนั้นน่ะจอดนู่นแล้ว นี่คันใหม่
คันไหน อ้าว
กี่คันแล้วช่วยสามหรือสี่ สองคัน
ไม่ได้มาไม่กี่วันประกอบไปสองสามคันแล้วเหรอช่างแก้วมายัง
ใช่ยาง มาแล้วครับ
มาแล้ว
เข้าห้องน้ำอยู่มั้ง
กินกินข้าวเสร็จมันต้องโดบงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแรงอันไหนดีดกว่าฮะช่าง
แล้วแต่คนชอบ
<laughs>
นี่นอนด้วย
ถุงลมสองเพลาเกียร์อะไรกันนี้
สมูท
เกียร์ smooth ออโต้ auto dynamic โอ้ชายใหญ่เสร็จยังเอาไปวิ่งไป
สวัสดีครับ
อู้ยเงินดีจน
อะไร
เออ
ฮะ
หัวลากเนี่ย
อ๋อเหรอ
เสร็จยัง
ยังยัง
เร็ว
มัวแต่
มัวแต่รำอยู่นั่นแหละเขาวิ่งจนได้เงินแสนแล้ว
จะรำ เออดีแล้วดีแล้วเรารวยเขาจะได้มาซื้ออีก
เนี่ย
อ่า
รอบนี้น่าจะมาเป็นสองเพลา <laughs> เอาเดียวไม่ไหวหรอก
สองพันไหม แต่พอได้อยู่ใช่ไหม
มันก็พอได้
จริงๆไงงานรถเพลาเดียวอ่ะมันไม่ผมว่ามันก็ไม่เหมาะกับการที่จะไป
วิ่งดินเนาะ
ลุยๆเท่าไหร่หรอกแต่มันก็ใช้ได้
เออ ได้อยู่สวัสดีครับช่าง
เออ แต่ถ้าเป็น
นี่อันนี้น่าไปนี่
แต่ถ้าเป็นไอเนี่ยไปวิ่งตู้วิ่งอะไรเนี่ยโอ้เจ๋วเลยนะนะ
ไหน
รถ
ไอ้เพลาเดียว
อืมเพลาเดียวถุงลมยกเนี่ย
อืม
วิ่งตู้เนี่ยโอ้จ้าบเลยเลย
วิ่งดินมันต้องไอ้นี่ใช่ไหม
ครับสองเพลา
จัดไปคันนี้เอาไปวิ่งดูสิ
เนี่ยปั๊บกำลังทำ
เอารีบดิ
ถังไฮดรอลิก
หางอ่ะมียังหางอ่ะฮะ
นี่ถังไฮดรอลิกปั๊บมันจะรำอยู่
เออนี่งานดีเงินดีเด้ต้องรีบแล้ว
ทำต้องทำไปเปี้ยๆเนาะวันละสี่ห้าพันได้ไหม
อืมเอาแต่สามพันก็พอแล้ว
สามพันพอเนาะ
อืม ได้อยู่ถ้าวิ่งเต็มที่นะแต่มันติดคิว
ฮะ
มันติดคิวบ้างอะไรบ้างมันได้วันละ สี่เที่ยว
สี่เที่ยวก็สี่พัน
อืม
วันละสี่พันสี่สามสองเดือนแสนสองแล้วเฮ้ย
เนาะ
หักค่าใช้จ่ายแล้วนะ
ใช่นี่รีบไปเลย อยากเห็นสองเพาวิ่งแล้วเนี่ย
ไม่มีหางผมซื้อหัว
อืม
รู้ซื้อหางไปเอ่ะ เอาเป็นตัวเอาน้ำมันพี่วุฒิก็ไม่ต้องเติมใช่ไหม
โอ้ เออ
เออ
จัดไป
น้ำมันก็ไม่ต้องเติม
ผมซื้อหาง
แต่อย่าลืมนะเวลาไปก็ให้ไปนั่งอยู่หางนู่น ไม่ให้นั่งด้วยหัวไม่ให้นั่ง
นี่ต่อกระบะของใครเนี่ย
ต่อกระบะของ คายยังรองครับ
อืม โอ้ยคันไฮเทคเหรอ
ใช่ครับ
เสร็จยังนี่ไฮเทคกันนี่
เหลือปั๊มเกียร์ฝากหรือเกียร์ฝาก
หรือเกียร์ฝาก
รถไอ้นี่นี่รถเสีย
ฮะ
อะไรวะลืมชื่อมันเนี่ย
เสียอะไร เหลือเกียร์ฝากเนาะ ก็บอกหกตันใช่ไหมนี่
หกตันครับ
โอ้เลื่อนหกตันเลย
ของนี่ที่ซื้อเทรลเลอร์ผมไปนะ
ไป
เทรลเลอร์คันเขียวนะแล้วก็หกล้อคันหนึ่งอยู่บ้านสวน
คันเขียวอ่ะ
ที่ซื้อซานี่มา
เสียเต้าอ่ะ
เออเสียเต๋ารถเสียเต๋า
โอ้ นี่เหลืออะไรมั่งนี่ เนี่ย
เหลือรำ
เหลือรำ ใน เห็นโพสไอ้จีก้าอยู่ในรถ
จิก้ายังอยู่ญี่ปุ่นอยู่เลย
โอ้ ราคาแรงไหม
ไม่ได้หรอก
นี่ ไม่แรงจริงไหม นี่ช่างมาต่อกระบะเหรอ ช่างมาจากไหนเนาะนี่ ฮะ ช่างไหน
ต่อคืน
เอ้าอันนี้เหมือนดูเหมือนยาวๆอะ
ฮะ
ยาวไหม
สามเมตรห้าสิบห้า
สามเมตรห้าสิบห้า อันนี้คือตัดเลเซอร์มาใช่ไหมนี่
ใช่ตัดเลเซอร์เรา
นี่ โอ้โห ประกอบอย่างเดียว จับเชื่อมจับเชื่อมเลยใช่ไหม
งานเลเซอร์ก็ประมาณ
เนี่ย
เนี่ยนะที่ผมบอกไว้ที่ว่าตอนตัดเลเซอร์
ไหน
ตัดเสา
อ๋อนี่นะเสาเนี่ย
ตัดเสาที่เราเจาะรูไว้ใช่ไหม แล้วแผ่นปิดเราก็เจาะรูไว้มันก็จะตรงกันเป๊ะๆเนี่ย
อ่า ทำไมรูมันดูเหมือนอยู่ตรงกลางเลยไหม
เนี่ย นี่ นะแล้วเราก็เชื่อม
อืม
เราเชื่อมปิดไว้ไม่ให้น้ำมันเข้า
ใช่ใช่อันนี้คือใส่ไม่ให้น้ำเข้า
ดีไหม
ตัวนี้แล้วก็สวม
อืมแล้วเราก็เราก็ใส่
สลักไปอีก อ๋อแจ๋วเลยทำงี้
ถ้าไม่เจาะไว้เราไปเจาะทีหลังมันบางทีเอาใช้แก๊สแก๊สมาตัดมันก็ไม่ค่อยคมเนาะไม่ค่อยตรง
อืม
นี่ ที่เรายังไม่ใช้มันก็จะเป็นแบบนี้ นะ กินใครกินมัน
เนี่ย
นะ แต่มันเป็นแผ่นปิด
ตัวนี้แผ่นปิด
เสาใช่
โอ้
เสา ประกอบเข้าให้มันตรงกัน ข้างล่างผมก็ บากไว้เนี่ยเห็นไหม บากไว้ ห้ามิล เวลาเราตั้งเสาไปแล้วมันมันจะไปไปเจอพื้น
อืม อ๋อ พื้นเหล็ก
อ่าพื้นเหล็กถ้าเราไม่บากต้องเสียเวลาตัดอีก
อ๋ออันนี้คือตัดมาจากอันนั้นเลยเลเซอร์เลยบากไว้เนี่ย
ไหนแล้วก็ เลเซอร์เลเซอร์ครับผมใช่ใช่
อู้
แล้วผมก็ mark ที่พับไว้ให้เรียบร้อย
โอ
ไม่ต้องมาวัดอีกรอบนึง
้ โอ้
เชื่อผม
โอ้โห
เหมือนกำนันบอกเชื่อผม
อ๋อ กำนันบอกรถแกสี่มิลทั้งหมดเด้อเออสู้แกได้เปล่า
โอ้ยเชื่อผม
เออ สี่มิลเด้รถแกน่ะ
ครับแกทำดี
เออ
หรือทำทั้งคันโอ้โหซับในสองชั้นสามชั้น แกทำดีนะ
กำนันอะไรนะสบริสุทธิ์วะ
ผมไม่สุดครับ
แต่รถแกมีแต่หลักล้านนะใช่ไหม
เสียหายครับ
รถกำนันอ่ะ
โอ้เอาเงินยังเอาเข้าใหม่แล้วอีกนานเดี๋ยวก็จะเอาเข้าใหม่ ให้ช่างไฟมาต่อไฟให้
อ๋อช่างไฟ
ช่างไฟในตำนานด้วยนี่
ทำนานเหรอ
ไม่ไม่ค่อยดูเนาะแต่เลีย
อืม
เอากี่บาทครับ
เอาจะพันเพลงไหมเนี่ย
ได้ได้หมดเลย
จ่ายสดเลย
เดี๋ยวผมโอนให้ ให้มาทำให้ก็ดีใจแล้วเนี่ย
รถโทรศัพท์ไม่มีตังค์ ไม่มีโทรศัพท์รถพัง
มีหมายเลขบัญชี
รอชมจิก้านะครับ
จำหมายเลขบัญชีได้ไหม
เข้ามาตอนไหนเนาะเป็น
คนทำกัน
จิก้า
ตัวไหนดี
สิบ
ทำก็ได้
สองล้อเกียร์ออโต้
ผมมีเงินสดอ่ะแต่เงิน
ชายใหญ่มันเครื่องเท่าไหร่นะ
ขอบคุณมากนะครับน้อย
ฮะชายใหญ่
นะ
จิก้าที่จะเข้ามาเครื่องเท่าไหร่
สามแปดครับผมหกยูแซ
หก ยู แซด สามแปด
ครับ
โอ้
สวยนะ
ทำเองเลยทำหัวลาก ทำได้ไหม
บุญหลายออนทัวร์ทัวร์ถามผมอยู่ว่าจะเอาไม่รู้ยังไงเงียบไปแล้ว
อ่า
เนี่ยจะ คุยกับผมอยู่ บุญหลาย
แกมาโทรมาถามผมเหมือนกันมีไหมมีไหม จะเอาไปทำรถแห่
เนาะ
อืม
พรุ่งนี้น่าจะมัดจำก่อน มัดจำเท่าไหร่
เนี่ย
อืม
รุ่นไหน
จิก้าคันนี้แหละ
จิก้านะ
ครับ
มันหัวต่ำหรือหัวสูง
หัวต่ำ
จิก้ามีแต่หัวต่ำใช่ไหม
สูงก็มีครับ
มีหัวสูงไหม
มีสูงก็มี
อ๋อ
ขนาดคนยังมีหัวต่ำหัวสูงเนาะคนหัวสูงก็มีนะ
เออ เมื่อไหร่จะเสร็จคันนี้ ประกอบอยู่อะคันนี้
ใช่รอเพลาไง
รอเพลาสองเพลาเหรอ
อ่าเพลาเดียวถุงลมยกเหมือนเดิมครับ
ถุงลมยก
ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วมาจำไปแล้ว
ไปไหนคันนี้
ไปแถวชลบุรีครับ
ชลบุรี
ครับเมื่อวานก็ไปคันหนึ่ง ชลบุรี
จานโอไปส่งเหรอ
เดี๋ยวไปส่ง
กลับมายัง
น่าจะกำลังกลับแล้วมั้งครับไม่ได้โทรถามกันเลย
อ๋อ ไปกับใครอ่ะ
ก็ไปกับลูกค้าลูกค้ามา
อ๋อแล้วมายังไงทีนี้นั่งรถมา
ลูกค้ามาส่ง
อ๋อลูกค้ามาส่งอีก
ครับลูกค้ามาส่งอีก
แล้วทำไมลูกค้าไม่ขับไปอีก <laughs> เออ
ลูกค้าทำท่าจะขับแล้วไม่ไม่เข้าท่าเว้ยให้แต่โอไปส่งดีกว่า
เนี่ย เออ
แต่โอก็นอนยังไม่ตื่นเลยเขาไปปลุกเอา
นี่ วันนี้ได้ตัดไหมวันนี้
ไม่ได้ตัดเลยครับตัดเสร็จแล้ว ตัวนี้เป็นไอตัวดันถุงลมมัน
เนี่ย
ก็ไปพับตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ตัวนี้ก็ตั้งขึ้นมาปึ๊บนี่ก็ตั้งขึ้นมาเชื่อมใส่กับเพลา ตัวนี้รูจับน็อตตัวนี้รูสายลม
อันนี้อะไรอะ
อันนี้เป็นเหล็ก
ช่างกิโล
ไว้ขายเอาเงินไป
อืมเหลือไปช่างกิโลอีก
เอาไว้เปลี่ยนเป็นทองดีกว่านะ
ใช่ไหม โอ้ใส่ทำไมหรอกทองอ่ะ ทองมันซื้อกินไม่ได้หรอก มันต้องเงินอย่างเดียว อืม อืม เฟืองเท่าไหร่คันนี้ เนี่ย
สิบ แต่สามเจ็ดแปดสามเจ็ด
ฮะ
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
ครับ ไม่รู้จะเร็วไปหรือเปล่า
มันเร็วอยู่วะแปดสามเจ็ด
มันต้องแปดสี่สองเพราะว่ามันพอดีแต่ก็ไม่รู้ไง
แปดสี่สอง อันนี้มันเกียร์ธรรมดาเหรอ
ฮะ
เนี่ย
เกียร์ธรรมดา
smooth เหรอ
ธรรมดาครับ
ธรรมดา
ใช่
อืม
ถ้าเกียร์ smooth มันต้องเฟืองนู้นสิบสองนู่นนะ
เหรอ
ครับ
เกียร์ smooth มันต้องเฟืองสิบสองเหรอ
เฟืองดูหน่อย ไม่เหลือไม่เยอะแล้วขาบางโคนแล้วก็ทำเสร็จแล้ว นี่มัวแต่รำอยู่
หมดแต่ลำ
นี่นี่นี่
ไหน อ๋อนี่นะ โอ้
ถังน้ำมันไฮดรอลิก
เลดอีก
อืม
อ๋อนี่คือประกับจับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ นี่เราก็เอาไอ้นี่ทำตัดเอาเลยเอาเลเซอร์
อ๋อนี่ก็เลเซอร์ตัดอีกโอ้ซื้อเขาบ้างเฮ้อะ
แมนใช่ โอ้ยอย่าไปซื้อเลย
อุดหนุนเขาหน่อยเฮ้
โอ้ไม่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 
อะ โอ้ <laughs> ตัดอย่างเดียวเลยเว้ย อืม อืม อาจจะเอาไปวิ่งดินใช่ไหมคันนี้
มันไม่มีหางเลยพี่
หรือยังไง มันมันสองเพลามันต้องวิ่งดินเลยเนาะ
เออของเขาก็ดี
อืม
มี
ย้อนแสงเลยว่ะ
ไปซื้อหางไหมซื้อ
ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
โอ้ยากอยู่
<laughs> แล้วมีคนขับไหมล่ะ เนี่ยถ้าไปวิ่งอ่ะ
ยังเลย
ต้องหาอีกเนาะ
อืม รถคนขับต้องดีๆหน่อยนะ
โอ้ ต้องดีแล้ว
ไม่ดีหงายท้องแล้ว
โอ้ ต้องฝีมือเลยแหละ ช่างเอกหายไปไหนเนาะช่างเอกนะ
กลับบ้านไม่มาเลย
โอ้ ผมลองไปไปนั่งดูโอเคนะเขาวิ่งกัน
โอเคหมายความว่า
ใช้ได้เลยนะอืม
หมายความว่า
หืม
หมายความว่าไง
ไหน
โอเคหมายความว่าไงนะ
โอเคก็ได้เงินดีอ่ะ
อืม
อืมเขาก็จ่ายสดอ่ะ มันเห็นเงินเลย
มันได้ทุกวันเนาะพี่เนาะ
มันมันเห็นเงินวันต่อวันเลยอ่ะ
สี่พันห้าพัน
อืม
ก็สองพันไปก็วันละหมื่นละหมื่นใช้ได้อยู่นะเนาะ
ใช่ อ่า
พอได้หายใจหายคอได้
อู้หายใจได้เลยแหละ งานเขาวิ่งตลอดเนาะ
หน้าฝนล่ะ
หน้าฝนก็จอดบ้างแหละ
อืมเนาะ
แต่ทัวร์เฉลี่ยไปมันก็เหลือน่ะ
หน้าฝนก็ไปเกาะหางมันสู้เลย
มัน นะ
นะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ว่าฝนจะมาอีกแล้วเนาะ
จะมาแล้ว
โอ้นี่เดก้า
นี่ละนะละแนวคนเจ้าชู้
อันนี้ยางยางอะไรช่าง
ครับ
เนี่ย ยางเก้าเหรอ ฮะ
แปดนี่เหรอเนี่ย
วันนี้คัสซีหักเหรอ
คดครับคด
คดเลย เอามาดัดคัสซีเหรอ โอ้โห คดอย่างนี้เลยดำร่วงแน่นอนเนี่ย เนาะช่าง
ครับ
ดำร่วงแน่นอนเนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ใช่รถดำมันเป็นรถ
อ้อมเป็นรถอะไร
รถ เจาะคิดว่าเขาใส่เสาไฟ เป็นรถเจาะ
อ๋อรถเจาะ รถกรมทางเหรอเนี่ย
ครับ
อ๋อ ดูนี่คือการดัดคัสซีเหรอ อืม
อย่านะอย่านะ
เอา
สูงไว้เหรอ
นี่คือการดัดคัสซีครับ อ่า
แจ๋วเลยอ่ะ
โซ่ไม่ขาดเลยช่าง
โอ้ ใหญ่ขนาดนี้
รับได้กี่ตันเนี่ย
เอ่อ สิบห้าตัน
ตอนแรก <laughs> ผมนึกว่าจะเอาเสานี้เทียบเทียบคัสซีให้มันตรง ไม่ใช่ <laughs> เอาแม่แรงดันนะครับ
อ่ะ
เอา เอาหรือจะได้ผลหรือเปล่า
เทลงระวัง
มันจะกระเด็นไหมเนี่ย
อ้าว
ต้องเอาระดับน้ำมาเนาะ
ใช่ครับ
เออ
เป็นไง บีมเป็นไง
นี่
นี่บีมบีม
ไปไป
ยังยังร้อนอยู่หรือเปล่า
ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปเลย
โอ้ ดัดง่ายๆว่ากินหมูเลยครับงานนี้
อีกอีกเยอะ
บีมเป็นยังไง
เสย
โอ้
ไอ้ถ้วยมึงหลบจากโซ่ดิเฮ้ย
เอาไม่ใช่โซ่มันจะยุบเหรอ ยุบไหม
โบ๊ะ
มันจะยุบไหมตรงตรงโซ่น่ะ
ตีก็ตีอ่ะ
เออ
อ๋อยุบไม่เป็นไรครับตรงนี้
อ๋อ ดัดเอา
เอาค้อนเคาะก็ขึ้น
โอ้อันตราย
พอพอพอ
ปล่อยหรือว่าไง
ต้องค้ำนู่นเหรอ
โอ้
ปล่อยหรือว่าจัง
ได้มาเยอะเลยนะ
มาเยอะเลย
อืม
ปล่อยอ่ะ เราต้องค้ำปีกกันสี่กัน ตรงนั้นตรงที่ดัด
ไม่รู้ว่าดัดถูกวิธีหรือเปล่านะเนี่ย อืม
ลองดูครับลองดู
ลอง อันนี้ลอง
<laughs>
<laughs>
ยุบมันต้องค้ำ
ต้องเคาะตรงนี้ก่อนไหม
รอยมันหักแล้วนี่หว่า รอยแตกแล้วนี่
ตัดเลย ตัดใส่ใหม่ไปเลย
ตัดแล้วก็
อืม
ต่อใหม่
ใช่ เออ
สวย
<laughs>
ผมว่าคืออยู่เลยครับ
โอ้สวัสดีครับช่าง ใส่แว่นหล่อจังเลยครับเนี่ยฮะ
ใส่กันแดดเฉย
อ๋อ กันแดด อืม
กันแต่ลูกกระตา
อันนี้ไม่กันเหรอ
ผมมีหมวกแล้วครับ
อ๋อ มีหมวก
ครับ
เอาโซ่ขึ้นคอ โซ่ขึ้น
พวกอินเดียมันเก่งนะช่าง มันทำได้ทุกอย่างอ่ะ มันซ่อม โอ้ ช่างอินเดียเนี่ย
ขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้
มันตัดมันนู่นนี่นั่นทำโอ้โคตรเก่งโอ้อินเดีย
ลอง
ซ่อมทุกอย่างซ่อมแม้กระทั่งพวก เฟืองดอกจกดอกจอกคอกเจียใหม่โอ้
อ่ะลองเลย
โคตรเก่ง ต้องมีแท่นกลึงด้วยนะนี่ อูนี่เนาะ
ลูกพี่กำลังดูอยู่
เออ ถ้ามีแท่นกลึงเนี่ยโอ้ สุดยอดเลย เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ